Ragnarok World Junior สำหรับวันนี้นะครับผมได้มาทำการ test สำหรับตัวเกมนะครับที่เซิร์ฟไต้หวันนั่นเองครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด นะครับเดือนสิงหาคมจนถึงวันที่ หก กันยายนนั่นเองครับที่จะเปิด CBT ให้กับเราเล่นและให้เราลองระบบนะครับและก็ต้องบอกเลยครับว่าการเปิด CBT รอบนี้หลังจากที่ลองมาก็คือมีการเปลี่ยนปรับปรุงอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับโอ้โฮเพิ่งเปิดคลิปมานะครับก็ drop ในส่วนของการ์ดเลยนะอืมเปิดจริงก็ให้ drop แบบนี้นะครับผมเอาล่ะสำหรับของตัวของเกมนะครับก็จะเป็นสนุกสนานกันไปครับกับโหมดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจ Challenge Mission ต่างๆชุด costume ที่แสนน่ารักมากๆนะครับสำหรับภาคนี้ท้าทายบอสต่างๆนะครับในตัวของเกมนี้ว่ามีอะไรบ้างครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวในส่วนของ feature ระบบนะครับผมที่ได้ทำการเล่นมาและก็ตัวเกมเนี่ยเล่นอย่างไรบ้างระบบจะมีความคล้ายคลึงกับภาคก่อนๆหรือเปล่านะครับผมวันนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับ BLgamer ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ สาม ช่องทาง หนึ่ง จากเพจ Facebook ครับ สอง ก็คือ ไลน์ แอด สาม ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผม
สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ ยู จี Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย ยู จี Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเองมือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมซึ่งมันเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆนะที่ไม่อยากปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมครับไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่าเปลืองค่าเน็ตครับ
นะครับสำหรับเรื่องแรกเรามาดูในส่วนของระบบการอัพ status นะครับอัพ status เนี่ยก็อ้างอิงนะครับจาก Ragnarok ทุกๆภาคเลยนะครับก็ว่าได้ในการอัพ Strength Int นะครับก็จะให้ตามค่าต่างๆนะครับอย่างเช่น Luck นะครับก็จะได้ Critical นะครับผมกันคริอ่า เอ ที เค อะไรแบบนี้นะครับในส่วนของเรื่องของค่า Base นะครับก็จะมีบอกเราว่าเฮ้ยเวลาโลกเนี่ยวันไหนนะครับผมเวลาไหนที่จะมีการปรับปรุงนะครับผมต่อมาครับระบบที่น่าสนใจเพิ่มพลังให้กับเราเยอะที่สุดนะครับในระบบต่างๆเลยสำหรับระบบนี้นะครับก็คือระบบคู่หูเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเวลาเราไปฟาร์มหรือว่าไปทำอะไรเนี่ยซึ่งมันจะมีคู่หูนะครับติดตามเรานะเห็นไหมผมก็จะเห็นเห็นตัวหมีไหมอาตัวหมีนะครับมันก็จะติดตามเราแบบนี้โดยโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมดกาชาครับอาอย่าบอกว่าเกมนี้ไม่มีกาชานะของแท้นะครับผมเกมนี้โดยกาชานะครับผมให้เราสามารถกดดูตรงนี้ได้ซึ่งระบบกาชาก็จะมีอยู่สองแบบนะครับโดยกาชาเนี่ยเราสามารถฟาร์มได้ด้วยนะเออไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยจะเอะอะอะไรให้เราเติมนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปเล่นและก็ไปฟาร์มได้ยิ่งใครแบบว่าขยันผ่านด่านสูงๆนะครับก็จะได้กาชาที่มันเยอะมากขึ้นช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นกาชาลุ้น เอส อาร์ อ่าหรือว่าตู้ เอส อาร์ นะครับก็จะมีสามตัวให้กับเราเลือกโดยเราสามารถเลือกได้นะครับภายในสองตัวนะครับว่าอยากจะได้ตัวไหนเพื่อเอาไปใช้งานผมก็จะเลือกสองตัวนะครับแล้วก็จะทำการสุ่มนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ ครั้งนะครับผม อา ถ้าเราสุ่ม หกสิบ ครั้งเสร็จนะครับผม มันก็จะสุ่ม สอง ตัวนี้ให้กับเราว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับ อันนี้ก็คือระบบการันตีค่อนข้างดีนะ แต่ถึงแม้เราได้ของหรือว่าได้ตัวมาใช้นะครับผม เกมนี้ก็ต้องอาศัยในการเพิ่มดาวนะครับ โดยการเพิ่มดาวเราก็ต้องสุ่มทำการสุ่มให้ได้ตัวซ้ำนั่นแหละครับ ยิ่งแบบว่าเราเนี่ยไปสุ่ม อุ๊ย มี มีสี มีสี หลุดโล เอส อาร์ หรือเปล่านะครับผม นี่ เฮ้ย สวย เอส อาร์ นะครับผม ถ้ามันได้ตัวซ้ำที่เรามีอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็น อ่า จิ๊กซอว์แบบนี้ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ ชิ้นก็คือสามารถนำไปอัพดาวได้อะทุกคนนี่ เกมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้นะครับว่าไอ้ สาม ตัวนี้เนี่ยมีค่าพลังยังไงเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถกดดูตรงนี้ได้นะ ซึ่งมันก็จะบอกค่าสถานะนะครับ ตรงนี้นะก็จะเน้นในส่วนของ อ่า สายแท้งนะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวแท้งให้กับเรานะ เราก็มาดูนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่ง ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นในการลุ้นนะครับ เอส เอส อาร์ นะครับ โดยการสุ่ม สี่สิบ ครั้งนะครับผมได้การันตีไป ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกาชาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม มันก็จะคนละรูปแบบกาชานะ ก็นะครับผมใครอยากจะได้ตัวอะไรก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ความสามารถยังไงเก่งไม่เก่งนะครับ กดมาดูตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม อ่า ก็จะรู้นะครับผม แล้วก็จะรู้ว่า เฮ้ย ค่าสกง skill เนี่ยมันยังไงนะครับ ซึ่งมันทำให้เราแบบว่า เฮ้ย อยากจะได้ อยาก อยากจะครอบครองอะทุกคน ประมาณนั้น อยากจะได้ อยากจะครอบครองยังไงครับ เพื่อนๆสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ เข้าไปที่สมุดครับผม แล้วก็สามารถเข้าไปดูนะครับตรงนี้ได้ ซึ่ง เอส เอส อาร์ นะครับ ใน patch แรกกับ เอส อาร์ นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเป็น เอส เอส อาร์ นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดเนี่ย สาม tier นะครับ กดดูตรงนี้ได้ครับ เรามาดู tier แรกครับผม เห็นไหม tier แรกเป็นตัวเล็กทุกคน เออ tier ที่สองนะครับ นี่ เห็นไหม โตขึ้นมา tier ที่สาม นี่ไง เอาเรื่องจัดนะครับผม นี่ผมชอบแบบนี้แหละ มันทำให้เราแบบว่าล่อตาล่อใจให้เราแบบ เฮ้ย อยากจะ Evolution อยากจะทำการเปลี่ยนร่างเพื่อให้ดู ดูดีมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูระบบในการอัปเกรดดีกว่านะครับผม อัปเกรดก็คือว่า อ่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบว่าเราได้ตัวซ้ำมาใช่ไหม มันทำยังไงนะครับ ให้เรากดแบบนี้นะครับผม เราจะเห็นตรงรูปดาวใช่ไหมครับ ตรงนี้นะ อ่ะ กดที่รูปดาวครับผม นี่ไงความเก่งนะครับ ยิ่งเราได้ตัวซ้ำนะครับ ความเก่งมันจะทวีคูณขึ้นแบบนี้เห็นไหม มันจะปลดค่าสถานะแต่ละช่องแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม มันจะมี skill ด้วยเห็นไหมครับ ในการอัปเกรด skill ให้แข็งแกร่งขึ้นแบบนี้ครับผม นี่แหละคือว่าจำเป็นนะครับ ต้องอัปดาวที่ยิ่งเราได้ตัวซ้ำเยอะนะครับ เราก็จะเก่งมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ ซี พี จะ บิว แล้วก็พัฒนานะครับ อา ความเก่งก็ขึ้นอยู่กับ ซี พี นะครับ แล้วก็การจัดทัพนะครับผม อ่า ว่าเราเนี่ยจะจัดทัพ อ่า ตัวละครของเราอย่างไรนะครับ เอาตัวไหนใช้ทำการฟาร์มอะไรแบบนี้ครับ โดยการจัดทัพนะครับก็ไม่ยากนะครับ ให้เรานะครับกด back เข้าไปแล้วก็มาจัดทัพตรงนี้เห็นไหมครับ เราสามารถจัดทัพตัวละครของเราได้เนี่ยอยู่ที่ สี่ ตัวละครนะครับ ก็สามารถดึงได้เลย อ่ะ อยากได้ตัวไหนมาตัวไหนนะครับ ตัวไหนตุ๋ยก่อน ตัวนั้นก็จะสลับนะครับผม อ่ะ อย่างเช่นผมเอาตัวนี้ขึ้นตอนแรกนะครับผมในการฟาร์ม อย่างเช่นตัวนี้ตุ๋ย ตัวนี้ก็จะสลับมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ ตัวเราสามารถ จัดเข้าทีมได้อ่าในเรื่องของระบบนะครับผมนี่ก็จะเป็นระบบยศนะครับเอาอีกแล้วนะครับผมยศนะใครที่เติมหนักก็จะได้ยศสูงๆไปแบบนี้นะครับอันนี้ก็เราหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะครับเกมณปัจจุบันอ่าอันนี้ก็จะเป็นช่วงอ่า ในช่วงของยศนะครับช่วงที่เรา level สี่สิบเนาะมันก็จะเริ่มปลดระบบยศให้กับเรานะครับเราก็เริ่มที่จะหายศมาใส่ให้กับตัวเองได้แล้วยศก็จะใช้อ่าคูปองตรงนี้นะครับที่เราสามารถหาได้จากในการลง dungeon ของตัวสัตว์เลี้ยงหรือคู่หูของเรานั่นเองครับผมตรงนี้นะเราก็ไปหาใบยศนะครับมานะยิ่งเราไต่สูงเท่าไรนะครับผมถ้าเป็นสายออร์แกนิกสายฟรีอะไรแบบนี้หรือสายงบน้อยนะครับยิ่งไต่สูงเท่าไรเราก็จะได้ยศที่มันดีขึ้นนั่นเองครับผมเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเนาะในส่วนของ dungeon ต่อมาครับหลักๆสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Blessing นะครับก็คือ Stamina ในการฟาร์มต่อวันภาคนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผมนะก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยก็คือในส่วนของหมอผีปีศาจนะครับผมอันตรงนี้นะก็คือหลักการในการล่า Blessing คูณนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหมครับก็จะมีค่า Bless ค่า Job นะครับแล้วก็อัตราในการ drop นะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีทั้งหมดนะครับหกร้อยแต้มนะครับหกร้อยแต้มที่เราให้เราเนี่ยไปทำการฟาร์ม monster นะครับหกร้อยตัวอะไรแบบนี้แหละถ้าเราอยากจะได้นะครับในส่วนของแต้ม point ตรงนี้เนี่ยเพื่อมาเปิดใช้งานฟาร์มนะครับถ้าเราอยากจะปิดไว้เราก็สามารถปิดไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราอยากจะปล่อยฟาร์มเพื่อเร่ง อี เอ็กซ์ พี นะครับหรือไปเร่งอัตราในการ drop ของนะครับเราก็สามารถเปิดเปิดตรงนี้ได้แต่แต้มหกร้อยตรงนี้นะครับเราจะสามารถได้จากแต้ม Active ประจำวันของเรานะครับเราต้องทำแต้ม Active ประจำวันของเราเนี่ยให้ครบหนึ่งร้อยแต้มอ่ะกดไปดูตรงนี้ก็ได้ครับผมมันก็คือแต้มข้างล่างนะครับแล้วเพื่อนก็จะเห็นแต้มข้างล่างตรงนี้เนาะมันก็จะมีคะแนนบอกนะครับที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้อ่ะถ้าสมมุติว่าผมไปตีนะครับในส่วนของ เอ็ม วี พี เนี่ยตีครบสามตัวนะครับมันก็จะคูณให้นะครับผมเนี่ยก็จะได้แต้มสายฟ้าเนี่ยสามสิบหรือแต้ม Active ตรงนี้นะครับมันก็จะครบหนึ่งร้อยเราก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้แต้มนะครับในส่วนของ Blessing เนี่ยหกร้อยเพื่อไปฟาร์ม monster นะครับเพื่อเพิ่มอัตรา drop นั่นเองส่วนของทางด้านขวานะครับก็คือเราสามารถได้ สามพัน แต้มฟรีต่อวันอยู่แล้วนะครับก็คือเอาง่ายแหละเขาให้เราเนี่ยสามารถฟาร์ม monster ได้ สามพัน ตัวนะครับต่อวันตรงนี้มันจะลดลงตามที่เราเนี่ยไปไปตบ monster นะไม่ว่าเราจะตบ monster เวลต่ำเวลสูงนะครับมันก็จะนับให้กับเราเลยตาม point นะครับ สามพัน ตัวตรงนี้เนี่ยก็เอาง่ายๆครับก็คือจะไม่ได้อัตรา Best Job หรือโอกาสในการ drop เพิ่มนะครับจะได้แค่เต็มจำนวนนะครับจะได้แค่เต็มจำนวนสมมุติว่าเราไปฟาร์มตัวไหนก็แล้วแต่เราก็จะได้ของจากตัวนั้นเต็มจำนวนแค่นั้นเองนะครับใน สามพัน ตัวแต่ถ้ามันหมดแล้วนะครับเราก็ไม่สามารถไปฟาร์มอะไรแล้วมัน drop เลยนะเอาเพื่อนๆสามารถดูของผมได้นะครับนี่นะใช้หมดแล้วนะครับ สามพัน ตัวเห็นไหมพอผมฟาร์มนะครับมันก็จะไม่มีอะไร drop ให้กับผมเลยนะครับตอนที่ผมสามารถกำจัด monster ได้เห็นไหมครับก็สามารถว่าเอาง่ายๆแหละถ้าเราปล่อยฟาร์มหมดแล้วทั้งวันนะครับเราก็แค่ปิดจอนะครับไม่ต้องทำอะไรก็แล้วง่ายๆนะครับผมอันนี้ก็เหมาะกับวัยทำงานอยู่แล้วอันนี้ก็จะเป็นเกมแบบสมัยใหม่อยู่แล้วนะครับเพื่อที่จะให้มันเหมาะนะครับกับวัยอาชีพในการทำงานนะครับไม่มีใครที่แบบว่าชอบเกมที่แบบสามารถปล่อยได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกนะครับมันเปลืองค่าไฟค่าเน็ตเปลืองคอมพิวเตอร์เปลืองอะไรหลายๆอย่างนะครับผมประมาณนั้นและสำหรับแต้มพวกนี้นะครับจะทำการ reset ทุกๆวันนะครับผมในระยะเวลาตีห้านั่นเองตรงนี้นะครับ และตรงทางด้านเมนูนะครับทางด้านขวามือของเราเนี่ยก็คือเขาจะเป็นการแนะนำให้เราเลยนะครับว่า level ของเราเนี่ยประมาณนี้เราจะไปฟาร์ม monster level เท่าไหร่นะครับอ่าอย่างเช่นของผมนะครับถ้าไปฟาร์ม level สี่สิบห้าเนี่ยจะได้อัตรานะครับ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นด้วยนะเห็นไหมที่เป็นเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยห้านะครับผมอัตรา drop ก็หนึ่งร้อยนะครับผมประมาณนั้นแหละยิ่งเราฟาร์ม level สูงๆเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ของตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นซึ่งเปอร์เซ็นต์พวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรครับก็คือมีในระยะสำคัญจุดที่เราสามารถฟาร์มข้ามเลเวลได้นะครับก็คือสามสิบหกนะครับตรงนี้นะ อาสามสิบหกครับจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็น สี่ถึงห้า จะได้ หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือความต่างของเลเวลของเรายังไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยเรายังอ้างอิงตามเลเวลโลกอยู่นะครับประมาณนั้นและในส่วนของข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นในการแบบว่าไปฟาร์ม monster ที่เวลต่ำกว่าเรานะครับอัตราเปอร์เซ็นต์เนี่ย อี เอ็กซ์ พี มันก็จะ drop ลงเห็นไหมครับ monster เกมนี้นะครับก็จะถูกจัดทั้งหมดเนี่ยสี่ประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประเภท monster ธรรมดานะครับประเภทที่สองก็คือประเภท monster Elite นั่นเองประเภทที่สามก็คือมินิกับ เอ็ม วี พี ครับผมเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับว่า map นี้เนี่ยมี เอ็ม วี พี มีมินิตัวไหนเกิดอยู่และมี Elite ตัวไหนถ้าเราอยากจะรู้ว่าตัวไหนที่มี map ไหนที่มี Elite เกิดอยู่เราก็สามารถกดตรงนี้แล้วเลือก Elite Monster ได้นะครับอ่ะพวกนี้ก็จะเป็น Elite Monster นะครับผมประมาณนั้นถ้าเราอยากจะดูเอ้ยมินิมินิมีตัวไหนบ้างสามารถเลือกดูตรงนี้ได้นะครับในแต่ละ map ตรงนี้ก็จะเป็น เอ็ม วี พี นะครับบอกเราเนาะต่อไปครับเรามาเข้าสู่เรื่องของการทำอุปกรณ์การทำอุปกรณ์เกมนี้ครับอธิบายเข้าใจง่ายๆโหมดที่หนึ่งเนี่ยก็คือการเพิ่มเลเวลนะครับให้กับอุปกรณ์อาอ่าเราสามารถตีและอัพเลเวลลงไปในช่องได้เลยนะครับเราเปลี่ยนอาวุธมันก็ไม่หายนะครับมันจะติดไปกับช่องเลยก็แนะนำว่าช่วงแรกนะครับเรามีวัตถุดิบเท่าไหร่นะครับก็ใส่ไปไม่ยั้งมือเลยครับเพื่อเพิ่มค่าสถานะให้กับทั้งอาวุธและก็อุปกรณ์ของเรานั่นเองอ่ะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกราะใช่ไหมผมก็จะกดตรงนี้เลยเพื่ออัพทีเดียวทีละสิบทีละสิบอะไรแบบนี้นะครับผมนี่วัตถุดิบก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับตามเลเวลด้วยนะครับผมยิ่งเลเวลอุปกรณ์เนี่ยสูงเท่าไรอ่าวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยก็จะถูกทำการเปลี่ยนแปลงไปนะครับผม ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดนะอ่าถ้าเป็นแบบพวกประดับนะครับผมประดับก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บอ่าเราก็ตีไปนะครับซึ่ง level ตรงนี้เนี่ยเราจะตีได้สูงสุดตาม level ของเรานั่นแหละนะครับผมยิ่ง level เราไปสูงเท่าไรเราก็สามารถตีได้ต่อมาครับโหมดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโหมดในเรื่องของการ craft นะครับเกมนี้เนี่ยง่ายมากๆครับผมการที่เราจะหาอาวุธเนี่ยที่เป็นสีทองนะครับผมนี่ประมาณนี้เนี่ยก็ง่ายๆเลยครับเราเนี่ยก็แค่ไปซื้อนะครับหรือว่าไปฟาร์มไป drop มาใน dungeon นะครับนี่ก็จะเป็นหินแบบนี้หินตรงนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ทำการ craft อุปกรณ์นั่นเองครับผมถ้าเราอยากจะได้ของทองนะครับเราก็กดไปตรงนี้แล้วก็กด craft ครับแต่เราต้องมีวัตถุดิบด้วยโดยวัตถุดิบนะครับก็สามารถกดซื้อนะครับผมโดยใช้เหรียญ Eden ซื้อตรงนี้ก็ได้นะครับใน shop อ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมซื้อมาหนึ่งเห็นไหมครับผมก็จะสามารถ craft ได้โดยอัตราในการ craft นะครับจะติดไม่ติดเนี่ยมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ข้างล่างครับผมก็จะเป็นสีฟ้าอ่าสีฟ้าเนี่ย rare ใช่ไหมก็จะเป็น ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ Epic นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะของม่วงอะแหละอะถ้าเป็นของทองก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปอร์เซ็นต์สูงนะของทองนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงอะแหละเนาะเพราะว่าอ่าซึ่งหินตรงนี้เนี่ยมันก็จะ drop เฉพาะ dungeon อะนะเออในการโจมตีบอสนะครับผมนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับก็จะเป็น dungeon ที่เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้ในหนึ่งวันนั่นเองเลเวลมันก็จะขึ้นอยู่กับเลเวลที่เราไปนั่นแหละครับแต่ว่ามันก็ drop ทุกดันของเลเวลนะครับเอาละครับต่อมาก็คือระบบในส่วนของการ refine ที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับถ้าเราอยากตีบวกเราก็กดตีบวกโดยใช้นะครับผม Oracle นั่นเองอ่าไอเทมที่เราแบบฮิตๆกันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือ Oracle เราก็ตีไปนะครับผมแต่ข้อดีนะครับในการตีบวกหรือ refine เกมนี้ก็คือมันจะมีระบบ Awakening นะครับผมให้เราสามารถกดดูตรงนี้ได้โดยเรากดมานะครับบวกห้าเห็นไหมครับบวกห้าทั้งบวกห้าทั้งตัวนะครับผมก็จะได้ค่าสถานะข้างด้านขวาตรงนี้ครับโอ้โฮ Attack นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์เลย เอ็ม เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับ เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าตรงนี้นะครับบวกสิบนะครับทั้งตัวก็จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไปครับเห็นไหมโอ้ความเก่งนะครับหรือว่าจะมีออร่าที่สวยงามนะครับผมตรงนี้ยิ่งเราถึง level ห้าเนี่ยเห็นไหมครับออร่าของเราเนี่ยมันก็จะเริ่มมีในตัวเห็นไหมความสวยงามมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนั่นเองนี้จะมีจุด save ให้กับเราครับเราก็เห็นจุดจุด save ตรงนี้นะเวลาเราตีบวก refine นะครับบวกสามนะครับก็จะเป็น save แรกบวกหก save ที่สองบวกเก้า save ที่สามเห็นไหมสิบสอง สิบห้าเออดีนะครับผมเกมนี้ดีนะแล้วก็ตีไปเหอะนะครับแต่งบประมาณของแต่ละคนนะครับที่อยากจะตีก็ถ้าใครอยากจะมาลองก่อนนะครับสามารถมาลองในส่วนของ CBT ได้นะเพราะว่าเขาแจกของแจกอะไรค่อนข้างเยอะนะครับเราก็สามารถได้ลองได้ได้ลองผิดลองถูกกันได้นะครับผมในตรงนี้อะต่อมาครับระบบต่อมาก็คือระบบในการใส่การ์ดใส่การ์ดก็คือนั่นแหละครับการ์ดแต่ละการ์ดมันก็จะมีให้กับเราอยู่แล้วที่เรา drop มาใช่ไหมเราก็เอามายัดตรงนี้ได้นะครับผมนี่มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะมีเซตเปล่านะครับผมมาครับระบบนี้เนี่ยก็คือการย้าย refine นั่นแหละครับอ่าการโอนย้ายถ่ายของใช่ไหมครับเออดีนะเกมนี้ดีนะครับมีการแบบระบบในการโอนย้ายถ่ายของด้วยนะครับนี่ครับวัตถุดิบที่เราสามารถนำมาพัฒนาสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงได้ก็คือ dungeon นี้เลยนะครับมันเป็น dungeon เฉพาะที่เราสามารถจัดดันตอนไหนก็ได้พลังเราถึงเราได้เราก็สามารถเข้าไปตะลุยและ battle ได้นะครับเพื่อหาวัตถุดิบทางด้านขวาเราก็จะเห็นว่ามีจิ๊กซอว์ เอส อาร์ ด้วยนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็กาชาเห็นไหมครับจะมีกาชาให้เรานะครับตรงนี้แหละที่เราจะต้องดันไปแต่ละดันนะครับเห็นไหมดันสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าดันไปยาวๆเลยครับยิ่งเราดันสูงแล้วก็ดันยาวเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้วัตถุดิบแล้วก็กาชาไปเปิดนะครับเพื่อที่จะไปพัฒนาด้วยและมีการจัด ranking ด้วยนะครับผมในตรงนี้นะในการไต่นั่นเองครับเราก็กด battle แบบนี้เข้าไปก็ได้ครับและเขาก็จะให้เราเนี่ยจัดนะครับผมนี่ตัวที่เก่งที่สุดของเราเข้ามานั่นเองครับอ่าอย่างเช่นว่าผมจะเอาตัวนี้เข้ามาอย่างเช่นแบบนี้นะครับทำการฟาร์มแล้วก็เลือกค่าสถานะนะครับผมนี่ประมาณนี้ไปแล้วก็กดต่อสู้ไปเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เห็นไหม อืมก็จะตี monster แบบนี้แหละครับอ่าตัวสัตว์เลี้ยงหรือคู่หูของเรานะครับมันก็จะออกมาช่วยเราแบบนี้เห็นไหมอา นี่เห็นไหม น่าสนใจนะครับนี่เวลาผ่านมันก็จะไปแบบนี้นะครับแล้วก็ไปอีกชั้นหนึ่งนะครับไต่ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ได้รับนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะแบบคล้ายๆเกมทั่วๆไปนะครับที่เป็นเกมแบบเอ่อในการไต่หอคอยอะนะทีนี้นะครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่ผมยังไม่พาเพื่อนๆไปดูนะครับอ่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าไอ้ระดับ tier นะครับของอาวุธนะอาอาวุธชุดอุปกรณ์เนี่ยเท่าไรนะครับเห็นไหม จะเป็นเซตแดงแบบนี้นะครับผมนี่ของดีของแท้มันต้องอยู่แบบนี้นะครับแต่ละเซตด้วยนะมันจะบอกว่าเฮ้ยเซตไหนเป็นเซตไหนครับผมประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ costume นะครับนี่เห็นไหม costume ว่ามีอะไรบ้างมียังไงอยากจะรู้ว่าค่าสถานะอะไรดีเราก็สามารถเข้ามาดูในสมุดได้นะครับก็กราฟิกมันสวยมากขึ้นอะนะครับผมเกมนี้ต้องยอมรับจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเวลาเราไต่ผ่านนะครับผมเห็นไหม เราไต่ผ่านเราก็สามารถกดรับรางวัลได้นะครับในแต่ละชั้นเนี่ยเห็นไหมก็จะมีกาชาแบบนี้โหมดที่สำคัญอีกโหมดหนึ่งที่ผมจะพาเพื่อนๆไปดูก็คือในส่วนของโหมดในการโจมตีบอสครับบอสเนี่ยก็จะมีสามชนิดอย่างที่ผมบอกครับมันก็จะมี Elite Boss Mini และก็ เอ็ม วี พี ในเรื่องของ เอ็ม วี พี ครับเราสามารถดูตรงนี้ได้บอสเนี่ยก็จะเกิดตามระยะเวลานะครับ cooldown ตรงนี้เลยบอกเราชัดเจนอยู่แล้วครับว่าตัวไหนเกิดไม่เกิดจากนั้นครับถ้าเราอยากจะรู้ว่าเฮ้ยใครเนี่ยเป็นคนตีแล้วก็ได้รับรางวัลนะครับกดตูตรงนี้ได้ครับเห็นไหมก็จะเป็นบอกลำดับของเราและใครที่ได้รับ เอ็ม วี พี และ เอ็ม วี พี นะครับเราสามารถรับได้สามรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งก็คือการเข้าร่วมนะครับสามครั้งต่อวันนั่นเองรางวัลที่สองก็คือ damage ในการตีสูงสุดของ เอ็ม วี พี นะครับตรงนี้นะใครที่ damage สูงสุดหรือได้ที่หนึ่งนั่นแหละนะครับก็จะได้รับรางวัลอีกสามรอบนะครับผมประมาณนั้นอันนี้นะสำหรับคนที่เติมนะครับรางวัลที่สองนะครับรางวัลที่สองเนี่ยก็จะเป็นการนับ damage นะครับผมอันดับ rank หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับก็จะได้รับรางวัลอีกสามครั้งรางวัลที่สามก็คือ เอ็ม วี พี ใครที่ทำ damage ได้สูงที่สุดนั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็ม วี พี เนาะเรื่องของมินิกับ Elite Boss นะครับก็จะมีสองแบบเรามาดู Elite Boss ครับ Elite Boss ก็จะเป็นการหักไม้บอสนั่นแหละครับเราก็สามารถเข้าไปซื้อไม้บอสกับร้านค้าได้นะครับผมนี่ก็จะเลือกเลยว่าเราจะตี Elite Boss ตัวไหนกดเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับผมและจากนั้นนะก็เราสามารถซื้อไม้บอสที่ร้านค้าตรงนี้ได้ครับกดแลกมาเลยนะครับเราจะสามารถตีได้วันละห้าครั้งนะครับผมอันนี้นะแล้วก็มินิก็เหมือนกันครับก็สามารถตีได้ห้าครั้งเหมือนกันครับผมนี่ในการตีมินินะครับเราก็ต้องทำการจับตี้ด้วยนะครับอย่างต่ำก็คือสามคนถ้าเราจับตี้สามคนได้เราก็จะสามารถนะครับ กดไม้บอสแล้วก็ตีไม้บอสได้นั่นเองครับถ้าใครอยากจะทำตัวว่างๆนะครับมาช่วยเพื่อนตีอย่างเงี้ยก็ได้นะครับผมแต่เราต้องมีตี้นะครับผมตี้เราต้องสามคนนะถึงจะสามารถเปิดไม้บอสได้นะครับผมโอเคครับทั้งหมดเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับในการรีวิวเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วย